ที่เห็นอยู่นี้คือ ศาลาไม้ตะเคียน ที่วัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม บรรยากาศภายใน เสาไม้ตะเคียน มี น่าจะไม่ต่ำกว่า100 ต้นนะ ศาลาใหญ่มาก สะอาดสะอ้าน ภายในก็จะมี พระพุทธรูป พระแก้วมรกตองค์สีแดง แล้วก็มี รูปเหมือนพระแม่ครูบาอาจารย์ หลายรูป หลวงปู่มั่น หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หลวงปู่คูณ สารพัดหลวงปู่นะ ไม้ก็ เป็นไม้ตะเคียนทั้งหลัง บรรยากาศภายใน งดงามมากนะ ถ้าคิดเป็นมูลค่าก็น่าจะ ไม่ต่ำกว่า100 ล้านนะหลังนี้ อยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม มากราบพระมาชมบารมีท่านพระอาจารย์อ๊อฟ ซึ่งเป็นพระหนุ่ม ที่มีความรู้ความสามารถ เสาแต่ละต้นก็ยิ่งใหญ่
นั่นคืออัน สุริยัน โคสปัญโย
จะเห็นได้ว่า บรรยากาศด้านนอกนั้น จะมีค้องขนาดใหญ่ แล้วก็เสา หอระฆังก็ใหญ่มากนะ เทียบกับรถกระบะก็พอๆกันเลยแหละ นี่ก็จะเป็นประวัติของท่าน พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์ พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย สำหรับท่านใดที่อยู่ ที่จังหวัดมหาสารคามหรือจังหวัดใกล้เคียง ถ้าหากว่ามีเวลาก็เข้ามาดูมาชมได้ เมื่อกี้ก็ไปกราบท่านมาแล้ว ด้านนอกก็จะเป็นเจดีย์เหลืองอร่ามเลย เสาไม้ตะเคียนทั้งนั้นเลย ส่วนฝั่งด้านนั้นก็จะเป็นศาลาเช่นเดียวกัน ซึ่งยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าหลังใหญ่มาก อันนี้ ด้านล่าง พาชมบรรยากาศภายในวัดป่าวังน้ำเย็น ในช่วงเวลา ประมาณ 16 นาฬิกากว่าๆนะ พระเจดีย์ ความสูงคาดคะเนจากสายตา ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 50 เมตรนะ ความสูง อยู่ในตัวเมืองมหาสารคามเลย วันนี้ฝนตก ถ้าไม่ระวังก็อาจจะลื่นได้ ก็มีประชาชนเข้ามากราบ รอบนอกก็จะเป็นในลักษณะเดียวกัน คือมีเจดีย์องค์ใหญ่แล้วก็องค์เล็ก รอบๆ รอบๆเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูป ปางนาคปก น่าจะ8ทิศนะ